โชคลาภไหลมา เมื่อเจ้าสาวมาถึง โชคดีตามมา เมื่อเจ้าสาวมา
คุณหญิงคริสติน คุณกับคุณเมดิสันเข้าห้องโถงไม่ได้ โปรดยืนเฝ้าที่ประตู
คำนับฟ้าดินก่อน ฟ้าเป็นพยาน แก่คู่บ่าวสาว คำนับพ่อแม่ ขอให้คู่รักอยู่กันอย่างมีความสุข มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง คู่บ่าวสาวคำนับซึ่งกันและกัน ขอให้อยู่ด้วยกันอย่างปรองดอง แก่เฒ่าไปด้วยกัน
โอลิเวียแค่หัวเราะเดี๋ยวก็ขำไม่ออก
ขอโทษด้วย เพราะสถานะของผม คุณเลยพลอยซวยไปด้วย แต่ไม่ต้องห่วง สักวันผมจะมียศถาบรรดาศักดิ์ ถึงตอนนั้นจะไม่มีใครขวางคุณได้
เมดิสันไม่เป็นไรหรอก ฉันเชื่อในความสามารถของคุณ คุณจะได้ที่หนึ่งในการสอบจอหงวน
ไม่คิดว่าจะเชื่อใจกันขนาดนี้ ขอบคุณนะ วันนี้ผมขอสาบานต่อฟ้าดินและบรรพบุรุษ ว่าคุณคือภรรยาคนเดียวของผมชั่วชีวิต
โอลิเวียสนุกกับช่วงเวลานี้สะเดี๋ยวก็ได้ร้องไห้ แมทธิวจะในอีก1 เดือน ถึงตอนนั้นฉันจะเป็นเมียของบัณฑิตอันดับหนึ่งและเป็นนายหญิง แห่งตระกูลลอย
เสร็จพิธีได้เวลาเข้าห้องหอ
เสียงอะไรนะ
เสียงกลองศึกมีเรื่องที่ชายแดน ขอโทษนะ โอลิเวีย
ไม่ต้องอธิบายหรอก ลูกผู้ชายต้องจงรักภักดี ต่อฮ่องเต้และชาติบ้านเมือง ไปเถอะ แต่ระวังตัวด้วย ฉันจะดูแลครอบครัวเราเอง ดูแลตัวเองนะ
เดี๋ยว แมทธิว
อยู่ฉลองต่อไม่ได้แล้ว อย่างน้อยก็ดื่มอำลาก่อน